เรามีความพอใจเป็นอันมาก ในการงานที่เธอได้กระทำให้สำเร็จได้แล้วนี้ และในขณะเมื่อเรามีความประสงค์อยู่ว่า ขอให้ทางรถไฟสายนี้ จงมีความสำเร็จตลอดทุกอย่างนั้น เรามีความยินดีที่จะลงมือกระทำการเพื่อให้เป็นอันเสร็จงาน ที่สุดของการก่อสร้างทางรถไฟนี้ และมีความยินดีที่จะประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ตั้งแต่นี้สืบไป ทางรถไฟสายนี้เป็นอันเปิด ให้คนทั้งปวงใช้ได้ทั่วกันแล้ว ความตอนหนึ่งในพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว เปิดทางรถไฟสายเพชรบุรี ที่ทรงตอบแก่พระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนนริศรานุวัติวงศ์ พระอิสริยยศในขณะนั้น ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ยี่สิบ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน รศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง